ครับก็สวัสดีครับ คือช่วงนี้กำลัง จะลองขายของออนไลน์หรือว่าสั่งของจากเว็บ หนึ่งหกแปดแปดนะครับวันนี้มันเป็นภาษาจีนนะครับ ผมก็เพิ่งจะเริ่มศึกษานะก็เลย พอจะ เอ่อพอจะ ใช้ตัวช่วยในการแปลภาษานะก็เลยเอามาฝากกันก่อนเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะแต่ว่า ใคร เคย สั่งของนั้นมาแล้วเนี่ย ก็ช่วยบอกบอกกันบ้างนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเฉพาะในส่วนที่ว่าผมพอรู้ว่าจะใช้ตัวแปลภาษาอะไรยังไงนะครับ นะครับ ตัวนี้ที่ผมก็คือติดตั้งตัวแปลภาษาแล้วมันก็จะแปลภาษาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ถ้าเป็นภาษาเดิมเนี่ย เห็นไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนก็คือแปลภาษาไทยแล้วก็จะติ๊กไว้เลยว่า แปลภาษาจีนทุกครั้งนะครับมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ คราวนี้ในการติดตั้งตัวนี้นะก็จะเป็น ในส่วนของ ตัวของ Google Chrome นะก็ให้มาที่ตัวนี้ตัวแอปเนี่ย แอปนะครับแอปของ ตัว มันจะอยู่บนบน taskbar ของ Google เลยนะไอ้ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามัน ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะ Play Store ตัวนี้ก็ได้นะไอ้ตรงสี่จุดไอ้ตรงหลายๆจุดเนี่ยมาติ๊กคำว่าตรง Play Store ก็ได้นะหรือใครจะมีตรงแอปตัวเนี้ยแล้วก็มาติ๊กที่แอปนี้ก็ได้ แล้วก็มาที่ร้านค้าเพราะว่า มันจะเป็นของฟรีนะ ตัวนี้เราก็พิมพ์ไปเลยนะว่า ตัว แปลนะตัวแปลภาษา ก็ Go ตัวแปลภาษา Google นะครับตัวนี้นะครับก็ ติ๊กไปเลย นี่ครับก็ เนี่ยใช้ตัวนี้เลยนะครับก็คือติดตั้งติดตั้งเป็นส่วนขยายเลยนะครับติดตั้งส่วนขยายนะครับคราวนี้ พอเราติดตั้งเป็นส่วนขยายแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่ขึ้นข้างบนเนี่ยบางทีมันมันมันจะไม่มีข้างบนนะครับ ให้เรามาหาตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นคล้ายกับไอ้ตัว ส่วนขยายทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้นะครับให้เราติ๊กนะครับเดี๋ยวก็เลือกส่วนขยายก็คือแล้วก็ปักหมุดนะครับ ปักหมุดเอาไว้เลยนะมันถึงจะ ออกมาที่หน้าที่เราต้องการ อันนี้สมมติว่าพอติดตั้งส่วนขยายแล้วก็ปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะเราก็ มาใช้ตัวนี้ได้เลยทีนี้ ในส่วนของตัวนี้มันมันมันดีตรงที่ว่า เราสามารถที่จะ กำหนดให้เขาเป็นภาษาไทยได้เลยนะแต่นี้ว่ามันอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยชัวร์มากนะครับไม่ค่อยชัวร์มากนะ ก็ ก็คือแต่ว่ามันก็ช่วยได้ได้ในในระดับหนึ่งนะตอนนี้ที่ผมเข้ามาคือผมจะเข้ามาแบบ หาในส่วนของที่ว่าอาจจะเอาของลงไปขายนะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะขายอะไรเหมือนกันกำลังจะเริ่ม เริ่มที่จะหาของลงไปขายเพราะเพราะเห็นเขาว่าไอ้ตัวเว็บหนึ่งหกแปดแปดเนี่ยมันเป็นแบบตัวขายส่งครับขายยกเป็นแพ็คเป็นล็อตอะไรพวกนี้นะ ถ้าเป็นเถาเป่าเนี่ยมันจะเป็นแบบ คล้ายๆกับขายมันก็เหมือนกับขายส่งนะแต่ว่ามันจะเน้นไปทางขายปลีกมากกว่าไม่เหมือนกับหนึ่งหกแปดแปดอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าว่าจะถูกหรือผิด นะครับคราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะสั่งตัวไหน ทีนี้ตัวนี้มันมันจะมีตัวหนึ่งครับสมมติว่า ถ้าเราต้องการที่จะ ซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราต้องไป เดี๋ยวเราต้องไป เขาเรียกว่าต้องไปดูราคาเผื่อหรือว่าอะไรเนี่ยนะคือมันจะแปลให้เรียบร้อยเลยติ๊กตรงนี้ไว้เนี่ยมันจะแปลเป็นไอ้นี่หมดในบางส่วนที่ว่าเขาแปลไม่ได้เขาก็จะ เขาก็จะไม่ไม่ไม่แปลให้นะสมมติว่าเดี๋ยวผมจะลองในอย่างในตัวนี้เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูตัวนี้นะ คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรก็เลยเข้ามาดูก่อนเดี๋ยวก็ เข้ามาดูว่า ถ้าเราจะแปลภาษาจีน เพื่อความสะดวกของเรานะเราต้องใช้อะไรยังไงมั่ง ตอนนี้ที่ที่เคยที่เข้ามาดู มันจะมีพวกรีวิวพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วไอ้ราคาพวกนี้เท่าที่เคยดูแล้วเนี่ย เราจะติ๊กเลยก็ไม่ได้เราต้องมาดูราคาไอ้ตรงข้างล่างด้วยนะครับเนี่ย มันจะมี มันจะมีไอ้ตัวนี้ไม่ไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องมีให้นี่เลยครับมันจะมีให้เลือกอยู่ ว่า ถ้าซื้อเท่านี้มันจะได้ สองหยวนห้าสิบคราวนี้ว่าไอ้สองหยวนเนี่ย สองหยวนห้าสิบเนี่ยถ้าเราไม่รู้นี่ก็คือแนะนำว่า ให้เราเปิดได้ตัวนี้ไว้เลยนะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า อัตราแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะ อัตราแลกเปลี่ยน เงินหยวน อัตราแลกเปลี่ยนเงินหยวนเนี่ยตอนนี้ก็ คือหนึ่งหยวนนะหนึ่งหยวนเท่ากับ ห้าจุดศูนย์เก้า ตอนนี้หนึ่งหยวนเท่ากับว่าห้าจุดศูนย์เก้า ห้าจุดศูนย์เก้า นะครับไอ้ไอ้ตัวเนี้ย เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่า ผมก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกมาคำนวณนะ ห้าจุดศูนย์เก้า นะ อันนี้ที่ ห้าจุดศูนย์เก้า กว่าๆตีสัก ยังไม่ถึง ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้มัน ตัวนี้ถ้าซื้อถ้าซื้อเริ่มต้นสามชุดนะสามชุดครับมันก็จะให้ที่ สองจุดแปดศูนย์ นะครับ สองจุดแปดศูนย์ นั่นนี้ แล้วก็มาคำนวณด้วยตัวหยวนก่อนนะก็คือ ก็ คือ สอง จุดแปดแปดศูนย์ นะครับ คูณด้วย ตัวนี้คือเครื่องหมายคูณนะไอ้ไอ้ดอกจันนี่คือคูณนะ คูณด้วย ห้า จุด ศูนย์เก้า นี่เท่ากับสิบสี่บาท สิบสี่บาทกว่าๆนะสิบสี่บาทกว่าๆคือ คือตัวนี้นะสิบสี่บาทกว่าๆนี่ เริ่มต้นสามชุดก็คือชุดหนึ่งชุดหนึ่ง ครับชุดหนึ่งมีสี่นะครับ อืมนะครับก็ ก็ตกอยู่ที่ ก็ตกอยู่ที่ ชุดละสิบสี่บาทนะครับสิบสี่บาทกว่านะครับ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปเทียบกับราคา ขายใน ในส่วนของ ของพวกแอปอื่นพวก Lazada กับ Shopee นะครับ อันนี้ก็ยังงงๆอยู่นะครับแต่อันนี้ว่า ไอ้ที่ว่ามาแนะนำก็คือมาแนะนำในส่วนของการแปลนะการแปลภาษาจีนนะเพื่อว่า ถ้าใครแบบหัวเร็วกว่าผมเนี่ย ถ้าสั่งของได้หรืออะไรได้แล้วเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็ จะลองหา ของดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยมาเจอกันใหม่นะวันนี้ก็สวัสดีครับ